สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Fish and Go นั่นเองนะ เอ่อ มาดูกันว่ารอบนี้มันจะเป็นอย่างไร ว่าแต่ เราไปหาเหยื่อกินก่อน วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเป็นเจ้า Snakehead หรือว่าภาษาไทยก็คือ ปลาช่อนเหนือ ว่าแต่เกมนี้เป็นไร เกมมันชอบค้าง โอเคนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้จะมีเหยื่ออะไรให้เรากินบ้าง ว่ายทะลุมา เอ้ย เหมือนจะเห็นปลาอยู่ฝั่งนู้น โอเคนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะ ไม่ยาวเหมือนคลิปก่อนๆงับ อือหืออืม เรียบร้อย สุดยอดจริง เฮ้ย ปลาจระเข้ ปลาจระเข้ใช่ไหมครับผม อ้าปากรอเลย ปุ้ม กัดโคตรแรง คือยิ่งกัด damage มันยิ่งแรงอะ งับ ปูบ อือหือ โอเค เอ้ย มีปลาดุกยักษ์ catfish เหรอ catfish ใช่ไหม โอ้โห แกจะไปไหน แกจะไปไหน อืม ปลาดุกมันตามมาผม ปลาดุกนี่เป็น ปลาที่น่ารำคาญที่สุดเลยนะ นี่ไง โอเค มันดีดเราอะ โอเค มันไปแล้วคุณผู้ชม โอเค ปลาคาร์ฟเหรอ โอเคนะครับ เราต้องหากินเหยื่อพวกนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างแค้น ปลาดุกกัน ปูบโอเค โอเคนะครับ ปลามังกรเหรอ ขอหน่อยนะ แต่เลือดเยอะจริง ไม่เอาดีกว่าผม เพราะว่าเนื้อมันน้อย มันไม่คุ้ม ฝั่งนี้มีปลาอะไรบ้าง นี่นะครับ เรามาดูหน้าตาของเจ้านี่แบบ โอ้โห ฟันโคตรน่ากลัว เอ้ย มีปลาคาร์ฟอยู่ฝั่งนี้ ปูบ อือหือ เดี๋ยวสองก็เลือดค่อนข้างเยอะแล้วนะ ปุ๊บ โอเค โอเค เลเวลสาม เฮ้ย แรปเตอร์มันเร็วนะครับ โอเค เฮ้ย ดูเข้ามากัน ตอนนี้ก็ เอ่อ หาเหยื่อกินก่อนนะครับ เราน่าจะไหวเจ้ามันเคิลรัส จริงๆมันไหวตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้ว เพราะเราเป็นรองบอส รองแค่ปลาดุกเท่านั้นเอง เรา มาดูกันดีกว่านะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมี ปลาอะไรบ้าง ส่วนนี้ก็จะมีพวก เอ่อ พวกปลาแบบตัวเล็กๆ ไม่ค่อยมีปลาใหญ่ผมเพราะปลาใหญ่นี่มันจะอยู่ข้างนอกซะส่วนใหญ่ ตัวอย่างเช่นพวกปลาคาร์ฟเนี่ย แต่ตัวนั้นน่าจะลงฝูงมา อันนี้ปลามังกรไม่เอาครับผม มันยังไม่จำเป็นต้องเอา แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องเอานะ เอ้ย มัดเข้ารัน ลองดูหน่อยไหม อืม โอเค อืม เอ้ย เรียบร้อยครับผม ตาย โหดจัดอะตัวนี้ ตัวนี้สุดยอดครับผม ปูบ งับ โหดจริงตัวนี้ โหดสุดเลย อือหือ โอเคนะครับ เราคงต้องฟาร์มอยู่ตรงนี้เป็นพักใหญ่เลยแหละ โอเค มีมัดเข้ารัดอยู่ตรงนี้อีก มันเข้ารัด อ๋อ ตรงนี้มันจุดเกิดมันเข้ารัดนี่ นี่ แต่มันเข้ารัดนี่คือมันกากกว่านะเนี่ย มันกากกว่าปลาจระเข้ แต่มันดันราคาแพงกว่า คืองงเหมือนกัน มันเข้ารัด อืม งับเข้าไป ปูบ ปูบ อืม โอเค ยังไม่เวลห้าอีก เฮ้ย มีมาร์ติเคิลรัสมาอีก อุ้ย อาจ อย่า โอ้ย ตัวนี้สะบัดแฮะ สะบัดเหรอ ตาย โอเค เลเวลห้าครับผม ขอปลาคาร์ฟอีกสองตัวนี้ น่าจะได้เลเวลหก ปลาคาร์ฟเนื้อ เนื้อใหญ่ อืม อืม โอเค ดูดเข้ามาเลย อุ้ย อืม อืม โอเคครับผม หายไปอีกตัวหนึ่ง จุดเกิดปลาคาร์ฟอย่างนั้นเหรอ งับเข้าไปสิ เรียบร้อย เลเวลเจ็ด เลเวล ขอสักเลเวลสิบ แล้วเราจะไปเจอกับเจ้าปลาดุกกัน แต่ตอนนี้ขอฟาร์มเวลก่อนนะผมเว้ย มาร์เคิลรัสตัวนี้มันตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย มาสิ เอาไหมล่ะ เอาบอ เรียบร้อยครับผมหาย ปลาไผ่นั่นแหละคุณผู้ชม มันเข้ารัดก็คือปลาไผ่นั่นแหละ มี ปลาจระเข้ ปลาจระเข้เหรอ โอ้ย ดีด ดีด เมื่อกี้กัดปลาจระเข้แล้วดีด อุ้ย อืม กัดแรงอยู่นะ ไม่ใช่เบาๆ กัดทีละสามสิบเนี่ยมันเบาที่ไหน ยิ่งกัด damage ยิ่งแรงเรียบร้อย โอ้โหย จระเข้ ปลาจระเข้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอเค ตรงนี้มีปลาอะไร ให้เราจัดการอีกนะครับ มีแค่นี้แหละมั้ง อุ้ย ตรงนี้มันวงปาร์ตี้อะไรกัน ทำไมปลาครับเยอะแบบนี้ โอ้ กัดหมดไม่สนลูก โอ้คืออยู่สามตัวคือกัดโดนทั้งสามตัวเลย เลเวลสิบครับผมเลือดสองร้อยหนึ่ง แต่เจ้าปลา ดุกมันเลือดสามร้อยห้าสิบหกแต่เรากัดแรงกว่า เพราะปลาดุกมันไม่ใช่สายกัด เพราะฉะนั้นเราน่าจะไหวมัน เอ้ย นี่มันจุดเกิดปลาจระเข้เลยเนี่ย อือโอเค สักเลเวลสิบสองไป ปุ๊บ ปุ๊บ อืมแต่ damage เราก็น่าจะสู้กับปลาดุกได้อยู่นะเนี่ย ไปไหนละ จระเข้ตัวนี้มันไป ตัวเมื่อกี้มันไปไหนละ ไวจริงนะ นี่ไง อันนี้มันปลามันโครัส ไม่ใช่ สเตอร์เจียนนะผม ตัวนี้มันปลาสเตอร์เจียนนะ งับ โอ้จริง โอเค แล้วว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องไปจัดการพี่ดุกแล้วนะครับผม ปลาดุกแกอยู่ไหน เราย้อนกลับมาที่ตรงนี้แล้วผม มันจะเป็นเหมือน จุดเกิดของปลาดุกหรือเปล่า นี่นะครับ ถ้าเราว่ายว่ายไปตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจอปลาดุกอยู่แถวนี้นะ นี่ไง ฉันพร้อมจะเจอกับแกแล้ว ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกพร้อมหรือยัง จังหวะนี้แล้วครับผม งับ อืม เข้าข้างๆปูบ เอ้ยห้าสิบอืม เออไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วอ่ะ สะบัดเหรอเรียบร้อยครับผมนึกว่าจะแน่โถ เรียบร้อย นึกว่าจะแน่โถเอ้ย ก็นั่นแหละครับผม เดี๋ยวบอกคลิปไม่ยาวนี่มาสิบนาทีแล้วนะเนี่ย โหดจริง บอกแล้ว เลเวลสิบเนี่ยมันจัดการปลาดุกได้แน่นอน ถึงแม้เราจะเลือดน้อยกว่าแต่ damage แรงกว่านะ อันนี้ปลา จระเข้เหรอ อืมหลบได้เหรอ งับ ทีเดียว ทีเดียวแตก เลือดเออ เลเวลสิบห้าเลือดสามร้อย เลือดสามร้อยนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่ ปลาคาร์ฟโดนกัดสองทีคือแตก โอเคนะครับก็ เจ้า snakehead ตัวนี้ก็ค่อนข้างโหดเลยทีเดียว มาดูกันว่าเราจะสามารถปั๊มเวลจนถึงเวลเท่าไหร่ได้ เอ้ย สเตอร์เจียนมันเข้าไปลึกเราเข้าไม่ได้แล้วผม ตัวเราใหญ่เอ้ย แต่แถวนี้มันน่าจะมีมันเข้ารัดอยู่เยอะ ถ้าไม่มีมันเข้ารัดมันก็ต้องมีปลาคาร์ฟเยอะ นี่ไง ปลาคาร์ฟเพียบเลย เราเห็นฝูงปลาคาร์ฟอยู่ข้างในครับผมแต่ว่า ขอจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน แต่ไม่รู้ข้างในเราเข้าไปได้หรือเปล่านะเพราะตัวเราอาจจะใหญ่เกินไปโอ้โห สองทีสองทีกลายเป็นเนื้อเลยอะ โหจริงคุณผู้ชม คือไม่ใช่กากเลยนะ <laughs> บอกแล้ว นี่โอ้โห ปลาคาร์ฟเพียบ งับโอ้โหเอ้ย หาย พูดคำเดียวเลยคือคำว่าหาย โอ้โห เลเวลสิบหกเลือดสามร้อยห้าสิบ คือไม่มีใครสู้เราได้แล้วตอนเนี้ย ก็นั่นแหละครับผม แต่เรามาดูกันซิว่าถ้าเราไปเจอปลาดุกอีกรอบหนึ่งเนี่ย ปลาดุกมันจะฆ่าง่ายแค่ไหนอ่า แต่ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะคือพอเราฆ่ามาได้ปุ๊บมันหายากทันทีเพราะว่าตอนที่เรายังไม่อยากเจอมันอ่ะมันชอบโผล่ออกมา แต่พอแบบเราอยากหาอย่างเงี้ยมันไม่ยอมมาไง มีแต่ปลาเล็กปลาน้อยอืมโอ้ <laughs> กัดทีเดียววาร์ปเลย นั่นแหละคุณผู้ชมก็ นั่นแหละผมก็ในบอกคลิปเออไม่ไม่นานนะนี่มันสิบสามนาทีแล้ว แต่ไม่เป็นไร โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แหละครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าว่าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามรอกันนะครับแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ